7 วิธีลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายฉบับผู้สูงวัย เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น หลายคนเริ่มคุ้นชินกับคำว่า ปวดเมื่อยเป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆ แล้วอาการเหล่านี้สามารถบรรเทาได้ หากเรารู้จักวิธีดูแลร่างกายอย่างเหมาะสม บทความนี้จึงขอพาไปเรียนรู้ 7 วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยลดอาการปวดเมื่อย และทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันดีขึ้นกว่าเดิม 1. เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆเป็นประจำ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น หลายคนอาจรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือขี้เกียจขยับตัว ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่หากปล่อยให้ร่างกายอยู่นิ่งๆ นานๆ จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ข้อต่อฝืด และเลือดไหลเวียนไม่ดี ซึ่งอาจนำไปสู่อาการปวดเมื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการเคลื่อนไหวเบาๆในแต่ละวัน จึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้สดชื่น กระฉับกระเฉง และลดอาการปวดเมื่อยได้อย่างปลอดภัย เริ่มวันใหม่ด้วยการเคลื่อนไหว หลังตื่นนอนอย่าเพิ่งลุกขึ้นทันที ให้ขยับมือขยับเท้า หมุนข้อเท้าเบาๆบนเตียงก่อน ลุกจากเตียงช้าๆ แล้วเดินรอบๆบ้าน 10-15 นาที เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต หากเดินกลางแจ้งได้ ควรเดินรับแสงแดดยามเช้า ซึ่งช่วยให้ร่างกายสร้างวิตามินดี ช่วยให้กระดูกแข็งแรง เคลื่อนไหวง่ายๆ แม้จะนั่งอยู่ หากต้องนั่งดูทีวีนานๆ ให้ขยับเท้า ยืดขา ยกปลายเท้าขึ้นลงเบาๆ ทุก 30 นาที หมุนข้อไหล่ หมุนข้อมือ หรือยืดแขนเหนือศีรษะขณะนั่งก็ช่วยได้ ลองตั้งนาฬิกาหรือตั้งเตือนมือถือทุก 45 นาที เพื่อให้ลุกขึ้นเดินหรือยืดตัวสัก 1-2 นาที เดินเล่นในบ้านก็ช่วยได้ การเดินไปหยิบของ ทำงานบ้านเล็กๆ เช่นรดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน ล้วนเป็นการเคลื่อนไหวที่ดี เดินไปเปิดหน้าต่าง จัดหมอนบนเตียง ล้วนช่วยให้กล้ามเนื้อยังคงได้ใช้งาน หากอยู่บ้านคนเดียว อาจเปิดเพลงจังหวะเบาๆ แล้วเดินหรือโยกตัวตามจังหวะดนตรี ก็ช่วยให้รู้สึกสดชื่นขึ้นได้ ประโยชน์ที่ได้จากการเคลื่อนไหวสม่ำเสมอ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้ออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ลดอาการข้อติด กล้ามเนื้อแข็งตึง เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ลดอาการอ่อนเพลีย ป้องกันการล้ม เพราะกล้ามเนื้อและระบบทรงตัวยังได้รับการฝึกฝน ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น เพราะร่างกายได้ปลดปล่อยพลังงานระหว่างวัน การเคลื่อนไหวเบาๆ ไม่จำเป็นต้องออกแรงมาก แค่ขยับตัวให้สม่ำเสมอ ก็ช่วยลดความปวดเมื่อย และเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายได้แล้ว 2. ยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกเช้าเย็น เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ร่างกายจะค่อยๆเสียความยืดหยุ่น ข้อต่อแข็งขึ้น กล้ามเนื้อตึงง่าย ทำให้เกิดอาการปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดขาโดยไม่รู้ตัว การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆเป็นประจำ จึงเปรียบเสมือนการปลุกร่างกายให้ค่อยๆตื่นขึ้นอย่างนุ่มนวล และปลอบโยนกล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายก่อนเข้านอน ทำไมจึงควรยืดเหยียดตอนเช้าเย็น ตอนเช้า หลังตื่นนอน กล้ามเนื้อยังแข็งและไหลเวียนเลือดยังไม่ดี การยืดตัวเบาๆ ช่วยให้ร่างกายตื่นตัว ลดความเสี่ยงของอาการหน้ามืดหรือเจ็บกล้ามเนื้อจากการเคลื่อนไหวทันที ตอนเย็น หลังผ่านกิจกรรมตลอดวัน กล้ามเนื้ออาจล้าและตึง การยืดเหยียดจะช่วยลดความเครียด คลายกล้ามเนื้อ และช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น วิธีการยืดเหยียดง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุ 1. ยืดแขนและไหล่ เหยียดแขนไปด้านหน้า แล้วกางแขนออกช้าๆ เหมือนกำลังกอดท้องฟ้า หมุนหัวไหล่ไปข้างหน้า ข้างหลัง อย่างช้าๆ วันละ 5-10 รอบ ช่วยลดอาการไหล่ติดบ่าแข็ง ป้องกันปวดคอ 2. ยืดหลังและเอว ยืนหรืออยู่ในท่านั่งแล้วค่อยๆ ก้มตัวลงเล็กน้อย พยายามให้หลังยืด จากนั้นเงยตัวขึ้นช้าๆ แล้วแอ่นหลังเล็กน้อย ไม่ฝืน ช่วยให้หลังคลายจากการนั่งนาน ป้องกันปวดหลังช่วงล่าง 3. ยืดต้นขาและน่อง นั่งบนเก้าอี้ เหยียดขาข้างหนึ่งตรง แล้วก้มตัวไปแตะปลายเท้าเบาๆ สลับข้างช้าๆ ครั้งละ 10-15 วินาที ช่วยให้กล้ามเนื้อขายืดหยุ่น เดินมั่นคงขึ้น ข้อควรระวัง อย่าฝืนหรือยืดแรงเกินไป ถ้ารู้สึกเจ็บให้หยุดทันที ให้ใช้จังหวะหายใจช่วย หายใจเข้าช้าๆ ตอนเตรียมยืด หายใจออกตอนยืด ยืดช้าๆ ด้วยใจที่สงบ เหมือนกำลังพูดคุยกับร่างกายอย่างอ่อนโยน การยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่ได้ต้องการเวลาเยอะ วันละไม่เกิน 10 นาทีก็เพียงพอสำหรับการบำรุงกล้ามเนื้อและข้อต่อ ให้ใช้งานได้นานขึ้น อย่ามองว่าแก่แล้วจะยืดไปทำไม เพราะจริงๆ แล้วการยืดกล้ามเนื้อก็คือการบอกร่างกายว่า ฉันยังใส่ใจเธออยู่นะ 3. อาบน้ำอุ่นหรือนวดน้ำร้อน ปลอบโยนกล้ามเนื้อด้วยความอบอุ่นจากน้ำ เมื่อร่างกายเหนื่อยล้า กล้ามเนื้อตึงเครียด หรือข้อต่อแข็งขืน ความร้อนจากน้ำอุ่นเปรียบเสมือนการปลอบโยนเงียบๆ ที่แทรกซึมดิกถึงภายใน ช่วยคลายความเกร็งและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้อย่างนุ่มนวล ทำไมความร้อนถึงช่วยลดปวดเมื่อย เมื่อเราใช้น้ำอุ่นสัมผัสร่างกายหรือประคบร้อน เส้นเลือดจะขยายตัว vasodilation ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ออกซิเจนและสารอาหารจะไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อที่ล้าได้ดีขึ้น ของเสียในกล้ามเนื้อเช่นกรดแลคติก จะถูกขับออกง่ายๆขึ้น ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อจะลดลงแบบธรรมชาติ นี่คือเหตุผลว่าทำไม หลังอาบน้ำอุ่นหลายคนจึงรู้สึกเบาตัว และนอนหลับดีขึ้น วิธีอาบน้ำอุ่นอย่างปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ใช้น้ำอุ่นในอุณหภูมิ 37-40 องศาเซลเซียส ไม่เกินนี้ เพื่อป้องกันผิวแห้งหรือไหม้ อาบตอนเย็นหรือก่อนนอน ช่วยให้ผ่อนคลายและนอนหลับได้ดี ใช้ฝักบัวฉีดเป็นวงกลมตามแนวหลัง ต้นคอ ไหล่ หรือขา ระยะเวลาอาบน้ำไม่ควรเกิน 15-20 นาที เพื่อไม่ให้ผิวสูญเสียน้ำมากเกินไป น้ำอุ่นหรือนวดน้ำร้อนอย่างไรให้เห็นผล หากไม่มีเวลาอาบน้ำเต็มรูปแบบ หรือมีอาการปวดเฉพาะจุด เช่นบ่า ต้นคอ หลัง หรือเข่า การประคบร้อนหรือนวดน้ำร้อนเฉพาะที่ก็ช่วยได้มาก วิธีทำง่ายๆที่บ้าน ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น บิดหมาด แล้วประคบตรงจุดที่ปวดวันละ 2-3 ครั้ง ใช้กระเป๋าน้ำร้อนหุ้มผ้า หรือแผ่นแปะร้อนสำเร็จรูปประคบบริเวณกล้ามเนื้อ หากใช้ฝักบัวน้ำอุ่น ให้ฉีดน้ำวนเบาๆ ไปยังบริเวณที่ปวด ประมาณ 5 นาทีต่อจุด คำแนะนำ หากผิวบางหรือมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ควรทดสอบอุณหภูมิทุกครั้ง ข้อควรระวัง ไม่ให้ใช้น้ำร้อนจัดเกินไป หรือประคบเกิน 20 นาที หากมีบาดแผล แผลผุพอง หรือโรคผิวหนัง ไม่ควรแช่หรือนวดด้วยน้ำร้อน หากมีอาการวิงเวียน หน้ามืด หรือหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ควรหยุดทันที การอาบน้ำอุ่นหรือนวดน้ำร้อน ไม่เพียงแต่จะสบายตัว แต่ยังเป็นวิธีฟื้นฟูกล้ามเนื้อแบบธรรมชาติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัย ที่ต้องการบรรเทาความเมื่อยล้าในแต่ละวัน ช่วยให้ร่างกายเบาสบาย นอนหลับดี และเพิ่มคุณภาพชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างอ่อนโยน
4. ทายา หรือใช้น้ำมันนวดสมุนไพร บรรเทาปวดเมื่อยด้วยธรรมชาติ ใกล้ตัว เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ร่างกายของเรามักตอบสนองช้าลง บางครั้งแค่ยืน เดิน หรือนั่งนานๆ ก็รู้สึกเมื่อยล้า หรือปวดตามข้อและกล้ามเนื้อได้ง่าย การใช้น้ำมันนวดสมุนไพร หรือยาทาแก้ปวด จึงเป็นวิธีช่วยผ่อนคลายที่ง่าย สบาย และปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเลือกใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติที่เหมาะกับวัย น้ำมันนวดสมุนไพรช่วยอะไร ช่วยให้กล้ามเนื้อที่ตึงแข็ง ค่อยๆ ผ่อนคลาย เพิ่มการไหลเวียนของเลือดในบริเวณที่นวด กลิ่นหอมจากสมุนไพรช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายจิตใจ ลดความเครียด บรรเทาอาการปวดเมื่อยเฉพาะจุด เช่น บ่า คอ หลัง เข่า สมุนไพรที่มักใช้ในน้ำมันนวด การบูรหรือแคมเฟอร์ ให้ความเย็น แก้ปวดตึง พิมเสน หรือโบโน ลดบวม ช่วยให้รู้สึกเย็นสบาย ยูคาลิปตัส ช่วยต้านการอักเสบ คลายกล้ามเนื้อ ไพล ลดอาการอักเสบจากการปวดข้อหรือฟกช้ำ ขิง กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ให้ความอบอุ่น วิธีใช้น้ำมันนวดให้ได้ผล เลือกเวลาที่เหมาะสม หลังอาบน้ำอุ่น หรือก่อนนอน นวดเบาๆ ใช้ปลายนิ้วมือกดคลึงอย่างนุ่มนวล ไม่ควรกดแรง ใช้ปริมาณเล็กน้อย ป้องกันผิวแห้งหรือระคายเคือง นวดตามแนวกล้ามเนื้อ เช่น จากหัวไหล่ไปถึงปลายแขน หรือต้นขาไปยังเข่า สังเกตอาการ หากมีผื่นแดง แสบร้อน หรือคัน ควรหยุดใช้ทันที ข้อควรระวัง อย่าใช้น้ำมันร้อนมากกับผู้สูงวัยที่มีผิวบางหรือโรคผิวหนัง ไม่ควรใช้กับบริเวณที่เป็นแผลเปิด หรือผิวหนังอักเสบ หากมีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน หรือเส้นเลือดขอด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้น้ำมันร้อน ระวังอย่าให้น้ำมันเข้าตา หรือปาก หลังใช้งาน ควรล้างมือให้สะอาด เคล็ดลับเสริม อาจให้น้ำอุ่นแช่ผ้าขนหนูแล้ววางประคบก่อนนวด จะช่วยให้เนื้อเยื่อคลายตัวเร็วขึ้น เปิดเพลงเบาๆขณะนวด จะช่วยให้ผ่อนคลายทั้งกายและใจ การนวดร่วมกับการหายใจลึกๆ ช้าๆ จะยิ่งช่วยให้รู้สึกสบายมากขึ้น น้ำมันนวดสมุนไพรเป็นวิธีธรรมชาติที่ใช้ได้ง่าย และช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้ดีในผู้สูงอายุ แต่อย่าลืมเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพร่างกาย และใช้ด้วยความระมัดระวัง จะทำให้คุณได้รับประโยชน์จากธรรมชาติอย่างแท้จริง 5. พักผ่อนให้เพียงพอ และเลือกท่านอนที่เหมาะสม การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือการซ่อมแซมร่างกาย และฟื้นฟูพลังใจในทุกคืน เมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น ร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในหลายด้าน รวมถึงรูปแบบการนอนด้วย บางคนอาจนอนหลับยาก หลับไม่สนิท หรือตื่นบ่อยกลางดักดึก ซึ่งล้วนส่งผลต่ออาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ความอ่อนล้า และภาวะทางอารมณ์ที่ไม่สดใสในตอนเช้า ดังนั้น การให้ความสำคัญกับการนอน จึงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะช่วยลดอาการปวดเมื่อย และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ทำไมการนอนจึงสำคัญกับผู้สูงอายุ ในขณะที่เรานอนหลับ ร่างกายจะเริ่มทำงานซ่อมแซมตัวเองโดยอัตโนมัติ กล้ามเนื้อที่ใช้มาตลอดวันจะฟื้นตัว ข้อต่อที่เคลื่อนไหวจะได้รับการพัก สมองจะจัดระเบียบความจำและอารมณ์ หากเรานอนไม่พอ หรือถ้านอนไม่เหมาะสม กระบวนการเหล่านี้ก็จะสะดุด ส่งผลให้รู้สึกเมื่อยล้า ปวดหลัง ปวดคอ หรือตื่นมาไม่สดชื่น นอนกี่ชั่วโมงถึงจะพอดี สำหรับผู้สูงอายุ 6-8 ชั่วโมงต่อคืนถือว่าเหมาะสม หากตื่นบ่อยตอนกลางคืน การงีบเบาๆตอนกลางวัน 15-30 นาที ก็ช่วยเติมพลังได้ พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวัน เพื่อปรับนาฬิกาชีวิตให้สมดุล เลือกท่านอนอย่างไร ให้หายปวดเมื่อย 1. ท่านอนหงาย แนะนำที่สุด นอนหงายวางหมอนรองใต้เข่าเล็กน้อย ช่วยให้กระดูกสันหลังอยู่ในแนวตรง เหมาะกับผู้ที่มีอาการปวดหลัง ปวดสะโพก 2. ท่านอนตะแคง ควรเลือกด้านที่ไม่ปวด วางหมอนระหว่างเข่า ลดแรงกดที่สะโพก ใช้หมอนรองศีรษะให้พอดีกับระดับไหล่ ดีต่อผู้ที่มีปัญหากรดไหลย้อน หรือหายใจลำบาก 3. หลีกเลี่ยงการนอนคว่ำ ทำให้คอและหลังแอ่นผิดธรรมชาติ เพิ่มความเสี่ยงปวดคอและแน่นหน้าอก เคล็ดลับเสริมการนอนให้หลับสบาย ใช้หมอนที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไป ใช้เฟือกหรือที่นอนที่แน่นพอดี ไม่หยวบจนปวดหลัง อาจปรับแสงห้องให้อุ่นๆ หรือใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ช่วยผ่อนคลาย หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ หรือชาก่อนนอน 4-6 ชั่วโมง ปรับอุณหภูมิห้องให้อบอุ่นพอดี การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ไม่เพียงแต่ช่วยให้หายเมื่อย แต่ยังเติมพลังใจและร่างกายให้มีเรี่ยวแรงพร้อมรับวันใหม่ ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับการนอน เหมือนกับการกินอาหารดีๆ หรือการออกกำลังกาย เพราะการพักผ่อนที่ดี คือพื้นฐานของการมีชีวิตที่ยืนยาวและเปี่ยมสุข
6. เลือกอาหารที่ลดการอักเสบ กินให้เป็นเหมือนกินยา ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะมีแนวโน้มเกิดการอักเสบเรื้อรังมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งการอักเสบนี้เป็นสาเหตุสำคัญของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อต่อ รวมถึงโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นข้อเสื่อม เบาหวาน และโรคหัวใจ การเลือกรับประทานอาหารที่ดี จึงเป็นเสมือนยาบำรุงที่ไม่ต้องพึ่งยา อาหารที่ควรกินเพื่อลดการอักเสบ ปลาไขมันดี ปลาโอ ปลาทู ปลาซาบะ ปลาทะเลน้ำลึก อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ช่วยลดสารก่อการอักเสบในร่างกาย ควรทานสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง หลีกเลี่ยงการทอด แนะนำ ต้ม ย่าง หรือนึ่ง ผักผลไม้หลากสี โดยเฉพาะผักใบเขียวเข้ม เช่นคะน้า ตำลึง ผักโขม บรอกโคลี อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ควรทานผักวันละ 2-3 จาน และผลไม้วันละ 2 ส่วน สมุนไพรไทยใกล้ตัวเช่น ขมิ้น ขิง กระเทียม หอมแดง ขมิ้นมีสารเคอร์คูมิน ลดอาการอักเสบได้ดี ขิงช่วยให้เลือดไหลเวียนดี กระเทียมช่วยลดการสะสมของสารอักเสบในร่างกาย ถั่วและเมล็ดพืช เช่น อัลมอนด์ เมล็ดแฟลกซ์ วอลนัท มีกรดไขมันดี วิตามินอ e, และแมกนีเซียม ควรทานแบบอบหรือต้ม ไม่เติมเกลือหรือน้ำตาล น้ำมันดี เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ใช้ปรุงอาหารแทนน้ำมันหมู หรือปาล์ม ช่วยลดการสะสมไขมันอักเสบในตับและหัวใจ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ การดื่มน้ำช่วยให้ระบบในร่างกายทำงานได้ดี ขับของเสีย ลดความร้อนภายใน แนะนำให้จิบน้ำบ่อยๆ ประมาณ 6-8 แก้วต่อวัน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะกระตุ้นการอักเสบเช่น อาหารทอด น้ำมันซ้ำๆ เช่น ไก่ทอด แคบหมู แป้งขัดขาว เช่นขนมปังขาว เค้ก น้ำตาลสูง เช่นขนมหวาน เครื่องดื่มรสหวาน เนื้อแปรรูป เช่น ไส้กรอก เบคอน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป สิ่งเหล่านี้อาจทำให้อาการปวดเมื่อยรุนแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว อาหารที่ดีไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือของขวัญให้ร่างกายของเราในแต่ละวัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ถ้าเราเลือกกินอย่างฉลาด ก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อย โดยไม่ต้องพึ่งยาเยอะ ชีวิตประจำวันก็จะเบาสบายขึ้น ขยับตัวได้คล่องแคล่ว และมีแรงใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นทุกวัน กินดีทุกมื้อก็เหมือนดูแลตัวเองทุกวัน เจ็บ ปรึกษาแพทย์หากปวดเรื้อรัง อาการปวดเมื่อยบางครั้งก็เป็นเรื่องธรรมดาตามวัย แต่ถ้าความปวดนั้นไม่หายไป แม้พักผ่อน หรือกินยาแล้วก็ยังรู้สึกปวดต่อเนื่องนานเกิน 2 สัปดาห์ นั่นอาจไม่ใช่เพียงแค่ความเมื่อยธรรมดาแล้วนะคะ ในกรณีแบบนี้ การปรึกษาแพทย์เป็นสิ่งสำคัญมาก ทำไมต้องไปพบแพทย์ เพราะบางครั้งอาการปวดเรื้อรังอาจเป็นสัญญาณของโรคที่ซ่อนอยู่ เช่นข้อเสื่อม กระดูกพรุน เส้นประสาทถูกกดทับ หรือแม้แต่โรคอันตรายอย่างหมอนรองกระดูกทับเส้น โดยเฉพาะถ้ามีอาการร่วมอย่าง ปวดมากตอนกลางคืน ชา ปลายมือ ปลายเท้า เดินไม่ไหว หรือมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง ควรไปตรวจโดยเร็วที่สุด หลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดเอง หลายท่านอาจเลือกซื้อยาแก้ปวดทานเองจากร้านค้ายา ซึ่งบางครั้งยาเหล่านี้อาจมีผลข้างเคียงกับไต ตับ หรือกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดัน หรือโรคไต การพบแพทย์จะช่วยให้ได้ยาที่เหมาะสมกับร่างกายของเรา และยังอาจได้ทางเลือกอื่นๆ เช่น การทำกายภาพบำบัด การฉีดยาระงับปวดเฉพาะจุด หรือคำแนะนำในการปรับพฤติกรรมให้เหมาะกับอาการ การรู้ทันอาการคือการป้องกันภาวะแทรกซ้อน บางครั้งที่สิ่งที่เราคิดว่าแค่ปวด อาจนำไปสู่ปัญหารุนแรงขึ้นได้ เช่น เดินลำบาก นอนไม่ได้ หรือเสี่ยงต่อการหกล้ม ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุอย่างยิ่ง ดูแลตัวเองได้ แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรขอความช่วยเหลือ ไม่มีอะไรน่าอายในการไปพบแพทย์นะคะ เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่เราควรใส่ใจเสมอ การปรึกษาแพทย์เร็ว ย่อมรักษาได้เร็วกว่าการปล่อยไว้จนลุกลาม หากรู้สึกว่าอาการปวดของเราไม่เหมือนเดิม หรือปวดบ่อยขึ้นเรื่อยๆ อย่าฝืนทนค่ะ การไปพบแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นการแสดงว่าเรารักตัวเอง และใส่ใจสุขภาพในระยะยาว อาการปวดเมื่อยอาจเป็นสิ่งที่หลายคนในวัยสูงอายุต้องเผชิญ แต่ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดเหล่านี้เสมอไป หากรู้จักดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม และใส่ใจสุขภาพในทุกๆวัน ร่างกายที่เคยเมื่อยล้า ก็จะกลับมามีกำลังวังชาอีกครั้งค่ะ